ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ แพท หนึ่ง กรกฎาคม ห้าสอง นะครับ ถ้า f g และ h สอดคล้องกับสมการ สอดคล้องกับ f หนึ่ง เท่ากับ g หนึ่ง เท่ากับ h หนึ่ง แล้วก็เท่ากับ หนึ่ง และ f diff หนึ่ง เท่ากับ g diff หนึ่ง เท่ากับ h diff หนึ่ง เท่ากับ สอง แล้วค่าของ fg บวก h diff ของ หนึ่ง เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โจทย์อยากให้หา fg บวก h diff ของ หนึ่ง เพียงมันนึกถึงสูตรคุณสมบัติของ diff ต่างๆก่อนละกัน diff ถ้าเรามีฟังก์ชันสองตัวบวกกันอยู่ diff สามารถกระจายการบวกเข้ามาได้ถูกไหมครับ แต่ถ้า diff มีการคูณกันอยู่ เวลาจะกระจาย diff เข้าไป มันจะต้องกลายเป็นสูตรหน้า diff หลังก็คือหน้าคูณ diff หลัง บวกหลัง คูณ diff หน้าถูกไหมครับ หน้าคือ f นะ หลังคือ g ดังนั้นตัวเนี้ยถ้าพี่แบงค์ลองถึง ยังไม่เขียนเลขหนึ่งแล้วกันนะ f g บวก h diff ก่อนอื่น พี่แบงค์ก็จะกระจายเรื่องของการคุณสมบัติการบวกก่อน แล้ว fg คือ f คูณกับ g อยู่ถูกไหม ก็มาใช้สูตรหน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้า แล้วก็ยังติด h diff อยู่ถูกไหม แต่พอเราเอาเลขหนึ่งมาประกบเข้าไป ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น f หนึ่ง คูณอยู่กับ g diff หนึ่ง บวกกับ g หนึ่ง คูณอยู่กับ f diff หนึ่ง บวกกับ h diff หนึ่ง แล้วโจทย์บอกมาไหม f หนึ่ง คือเลขหนึ่ง เอาหนึ่งลงมาใส่ g diff g diff หนึ่ง คือสอง เอาเลขสองลงมาใส่ ถัดมา g หนึ่ง คือเลขหนึ่ง เอาหนึ่ง ลงมาใส่ f diff หนึ่ง คือสอง เอาเลขสอง ลงมาใส่ แล้ว h diff หนึ่ง h diff หนึ่ง คือสอง ก็เอาสองลงมาใส่ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสองบวกสองบวกสอง คำตอบก็เลยกลายเป็นหก ตอบช้อยสี่ครับ